รถผมว่าไปซ่อมมานะ บวมไหม
ร้อยเวรแจ้งร้อยเวรเนาะร้อยเวรที่ลงไป
ที่ผมโดนไล่ตั้งแต่แยกสะเมิงมาถึงเนี่ยครับ
เตี้ย เมื่อวันเนี่ยเหรอ
เมื่อคืนครับ เขานี่ขับรถอยู่บนทางรถมา
เฮาเฮาขับรถอย่างมาครับ
รถเบนซ์ครับรถป่าครับ
เอารถมา
ครับ
มาเป็นเป็นคณะ
มาประมาณแปดเก้ากันนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็
จากในเวียงมา
เออจากงานครับผมขอไปเอางานมา
งานอย่างวะ
งานซูเปอร์เตอร์บาร์ที่ แถวแม่ท่าช้างรีสอร์ทนี่นะครับที่บนแยกสะเมิงนะครับมันก็ผมรู้เหมือนกันครับเพราะว่ามันมันเกิดไล่มาผมเขา
นะ
เขาเจ็บที่ไหนพ่อง
ผมนี่โดนโซ่นี่โซ่แล้วก็ แต่นี่แล้วก็หลังเนี่ยครับ มันที่มือแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่สถานที่
ผมผมขี่รถมาถึงสี่แยกหางดงครับติดไฟแดงผมก็เลยจอด
สี่แยกบ้านนั้น ต้องเกวียนน่ะ
เออผมโดนตั้งแต่แยกสะเมิงมาครับ
แยกเมืองเลยฟาดอะไรนั้นน่ะ
โดนโดนมาก่อนมาโดนตั้งนานผมก็โดนไล่มาก่อนผมเขาขับรถหนีไง
อืม
ขับรถหนีแล้วก็มาถึงสี่แยกบิ๊กซีหางดงนี่มันติดไฟแดง
กวดของมันนะในเขตท้องที่เขาอาจจะอาจจะเริ่ม ไล่กวดกันแต่มันตอนที่มันเจ็บนะคือมันเขตบิ๊กซี
โดนทำลายที่เขตบิ๊กซีเนาะ
แล้วก็ จำป้ายทะเบียนอย่างได้ก็
จำได้ว่านั้น
เขามีกี่คน
มันเป็นสามสามสี่ป่ายเหมือนกันเนี่ยรายการนะเต็มถนน
โอ้
อืม
มีรถเท่ารถอย่างมีโบ้บ้าไว้ไหมจำ อยู่ระหว่างคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ชีวิต
อ๋อ อ๋อที่ดำเนินคดีไปแล้วนะกะ
ครับผมทำไปแล้วไม่ได้ปิด
ไอ้
โดนไล่มาครับ
แจ้งแจ้งเมือง
แล้วไปเขตของเมืองยังน่ะ
ผมไม่ได้ไปครับ
แต่ว่าตอนตอนที่อยู่ในบริเวณเขตเขา
แต่แต่เปิ้น เปิ้นน่าจะฝังใจว่ามันกลุ่มที่เขายับมันได้ไง
ของ ของ บั
หลายกลุ่มเหมือนกันนี่กะ ไม่ใช่ว่ากลุ่มผมโดนคนเดียวเองอะ
แล้วมันจะมีงานเมื่อไหร่แห่งคุณเท่าอ่ะ
เสื้ออย่างไร
ภาพผมก็ ลางๆอะไปหันตัวแต่นี่ เจ็บนะ
ว่างดิ
ก็จอดท่านปุ๊บก็พอเจอกันเนี่ยกะอืมเดี๋ยวเพื่อนผมมาเอารถหื่มกำ เพื่อนเขา เอากาสีประมาณ
บอกได้เหรอ
หมื่นนะประมาณหมื่นเนี่ย
ไปถามค่อยๆดูเอาเบอร์ไอ้ไว้ไป
ครับ
ช่วยกัน
ตั้งแต่ แยกสะเมิง โดนไล่โดนไล่มาโดนไล่มาถึง แยกบิ๊กซีแล้วก็จอดรถ ติดไฟแดงแล้วก็โดนไล่ฟันนะ